มา วันนี้ตื่นแต่เช้ามาต้มจับฉ่าย อย่างแรกก็เจียวกระเทียมก่อน เจียวให้หอมๆเลยนะกระเทียมเนี่ย ไฟไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มตอนใส่ผักใส่หมู
พอกระเทียมหอมก็ใส่หมูลงไปเลยนะครับ
คั่วให้มันหอมๆนะครับ ก็ปล่อยให้น้ำซุปมันลงมาจากนั้นเราก็ปรุงเลยเดี๋ยวเราปรุงเลยซีอิ๊วขาว ใส่ตอนมันหมูกับกำลังจะสุกนี่แหละมันจะได้เข้าเนื้อ น้ำตาล ก็เกลือ พอ ที่เห็นเยอะๆคือมันไม่ออกนะ ก็น้ำปลาหน่อย พอ ก็ถ้าเอาแบบ สีสวยหน่อยให้สีมันจะเอาแบบที่เห็นเหมือนที่เขาขายกันน่ะ ก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึง แค่นี้พอให้สีมันเปลี่ยน แล้วก็ผัด ส่วนมากเขาทำขายกันไม่ค่อยผัด มันเลยไม่ค่อยหอม นี่เราก็ค่อยๆใส่ผักถ้าผักเยอะก็ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะ เราใส่ไปแบบคั่วๆสักหน่อยค่อยๆใส่ ใส่ทีละนิดให้มันยุบไปก่อน แล้วค่อยใส่ใหม่ก็ได้ พอมันเริ่มเหี่ยวเราก็ ใส่เพิ่มเข้าไปอีก นี่ใช้เท้าด้วยไปให้หอมๆ อยากให้เห็นท่าคนถ่ายมากเลยเนี่ย ว่าเขาพยายามขนาดไหน
สู้ชีวิต
ดูดิ ท่าคนถ่ายโอ้โห
สู้ชีวิตมากมันก็ไม่ยอมลง
วันนี้ก็ผักสุดแล้วผักสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียมใส่เดี๋ยวเบาอันนี้ก่อนเดี๋ยวร้อน เตรียมใส่ผักลงไปในหม้อต้มที่เราต้มน้ำซุปไว้นะ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ลงไปเลย นะค่อยๆใส่ระวังมันกระเด็น หอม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  เอาไปผัดก่อน เพิ่มไฟเลย ไฟดับเมื่อกี้ ก็ต้มให้มัน ตุ๋นน่ะตุ๋นให้มันเปื่อยนะแล้วก็ผักเนี่ยมันยังไม่หมดนะเราเหลืออีกแล้วก็เอามาใส่ ใส่ไปก็ได้ มันเริ่มเดือดละ แล้วก็ใส่ไป
พอใส่ผักเสร็จก็ต้มอีกสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว